ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้เข้าผ้าเข้าใหม่นะคะ เป็นผ้าชายครุยนะคะ ค่ะชายครุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นราคาผ้าหลุดจำนำย่อมเยาวมากเลยค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีเปลือกไข่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ยกขีดชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะลายดอกมะเขือลายปากกาต๊อบค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสีนี้สีเปลือกไข่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทค่ะ หน้านางชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามานะคะ ผ้าหน้านางแล้วก็ผ้าสีธรรมชาติค่ะ ราคานี้จะไม่มีนะคะ แต่มันเป็นผ้าหลุดค่ะ ผ้าหลุดเขาจะตอนที่มาไอมาจำเนี่ยค่ะ ไอลูกค้าแม่ค้าเขาจะตั้งราคาไม่สูงให้นะคะ เพราะว่าการถ่ายถอนมันจะยากค่ะ ค่ะ ไม่ตั้งราคาสูงค่ะ เราถึงได้ขายราคานี้นะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ เป็นสีเปลือกไข่ค่ะ มีสองผืนค่ะ ค่ะ เป็นงานเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นลายนี้ค่ะ ค่ะ ดาวล้อมเดือนค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอยกขีดชายคุยหน้านางห้าตะกอลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพัน ค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ดาวล้อมเดือนค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาติเนี่ยค่ะ ปกติคุณแม่จะขายที่ สองพันเก้าร้อย เนี่ยค่ะ สองพันหกร้อย นะคะ ค่ะ เป็นราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะ ราคาสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ สีเปลือกไข่ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก วี ไอ พี ของเราก็เหมาะสมนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทค่ะอันนี้ก็สีธรรมชาติเหมือนกันค่ะ สีครามครามย้อมมาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติครามค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ชายคุยหน้านางยกขีดชายคุยหน้านางลายลูกแก้วนะคะ อันนี้ลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะเป็นสีไอครามค่ะ ราคา สองพันหกร้อย นะคะ ค่ะท่านจะเอาไปไอเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก วี ไอ พี ของเราก็เหมาะสมนะคะ หรือจะไปนุ่งเลยก็เหมาะสมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท สวยไม่สั่ง สวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นสีธรรมชาติเป็นสีครามนะคะ ค่ะครามนี่คือเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเป็นราคา สองพันหกร้อย บาทนะคะ ชายคุยหน้านางยกขีดลายลูกแก้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสีค่ะ สีเทาเข้มค่ะ ลายพวงหลอดไฟค่ะ ยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ ห้าตะกอชายคุยค่ะ ราคา สองพันหกร้อย เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นราคาผ้า ผ้าผ้าห้าตะกอค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ สองพันหกร้อย บาทนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนค่ะ อันนี้ก็เป็นสีค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ ดอกชบาค่ะ ขอดอกชบานะคะ สีม่วงค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะคะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักโทรแจ้งบอกคุณแม่เข้ามานะคะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นยกขีดชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะ ลายยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดค่ะ เป็นผ้าชายคุยค่ะ จะเอาไปฝากเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ สีฟ้าค่ะ ค่ะช่วงวันแม่นะคะ สนใจก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะ ราคา สองพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ เป็น ค่ะลายลูกไอค่ะลายเป็นลาย ค่ะจี้เพชรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทชายคุยนะคะ ยกขีดชายคุยหน้านาง ห้าตะกอค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ สนใจค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าค่ะ ต้น ค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าไม่เคยมีการตกแต่งฉากด้านหลังนะคะ ค่ะ ค่ะ หยิบกล้องขึ้นมาลุยเลยค่ะ ลุยงานเลยค่ะ ค่ะ สนใจอยากได้สีฟ้าเป็นนุ่งสดในงานวันแม่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ